สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยเรื่องเสื้อคู่รองเท้าคู่
อย่างเสื้อพี่วอนี่มีรู
แล้วก็กางเกงคู่นะคะวันนี้แอดยินของเราจะว่ายังไงกันบ้างนะคะ
รูเป็นยังไงวงกลม อย่างผมมีกระดุม วงกลมแต่เป็นเสื้อคู่ ถูกต้องไอ้เสื้อมีปก ผมมีปก ถูกต้องเสื้อคู่ อ่ะพี่วอ
กางเกงก็คู่
ผมใส่เสื้อกล้าม แต่พี่วอมีกล้าม
เอา
รู้ดีจังเลยนะคะว่าพี่วอของเรามีกล้ามนะคะ
อันนี้เป็นนี่เป็นเสื้อคู่ โอ้โห
แสดงว่ากอดบ่อยละสิคะถึงได้รู้เนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
รองเท้า
ผมว่า
อ่ะผมใส่สี่สิบคุณใส่สี่สอง
อ่ะ อ่ะยังไง เลขคู่
เลขคู่
เป็นเลขคู่ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห
หายกันไปนานเลยกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยี้ให้ฟังกันทุกวันเลยนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะ คู่สร้างคู่สมค่ะ